สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ MaemodTarot กลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ไพ่เสี่ยงทายเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของการงาน บางคนอยากรู้ว่างานที่ทำอยู่ดีไหม ไปหางานใหม่ดีไหม เรื่องงานเป็นเรื่อง เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตนะ ปกติเวลามีคนมาถามเรื่องไพ่อะสองเรื่องใหญ่เลย ก็คือเรื่องงานกับเรื่องความรัก วันนี้เรามาคุยเรื่องงานกัน เธอเลือกไพ่เลย เธอชอบแบบไหน เธอชอบหน้าไพ่แบบไหน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาล่ะ มาดูกัน เธอคนที่เลือกไพ่หน้าไพ่ใบนี้นะ โอ้ เย่ไพ่ดีเลย ถ้าทำเถอะงานที่ทำอยู่ตอนนี้ทำไปก่อน เป็นงานที่จะออกดอกออกผลลูกเงยสำหรับเธอเลยเป็นงานที่มั่นคงข้างหน้ามั่นคง ถ้ากำลังมองหางานใหม่ อย่าเพิ่งจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเดิมก่อน ทั้งเงินทั้งความรู้ความสามารถทักษะต่างๆในการจัดการบริหารงานนี้ที่ทำอยู่ ดีอยู่แล้วนะอย่าเพิ่งหางานใหม่ โอเคสำหรับเธอคนนี้ที่เลือกไพ่ใบนี้นะทำไปก่อนจ้างานนี้ งานนี้จะทำให้เธอมั่นคง เสาแต่ละต้นเสาสีต้นเนี่ยคือผลงอกเงยจากการงานที่ที่เธอเริ่มสร้างแม้ว่าเธอจะเพิ่งเริ่มเข้าทำงานนี้นะแต่ว่ามันจะทำให้เธอเนี่ยมีความมั่นคงขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จ เจ้าเจ้านายรักเจ้านายมองเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เธอทำแถมครอบครัวก็มีความสุขด้วยไม่ว่าครอบครัวที่ที่เป็นครอบครัวเป็นพ่อแม่เธอถ้าใครยังไม่แต่งงานนะก็เนี่ยครอบครัว happy มีความสุขทุกคนทุกคนชื่นมื่นชื่นบานหรือว่าใครที่แต่งงานมีครอบครัวของตัวเองแล้วเนี่ยก็จะสามารถลงหลักปักฐานได้เลยสำหรับงานที่เธอทำอยู่ปัจจุบันนี้นะถ้าจะบอกหางานใหม่อย่าเพิ่งจ้ะใครเลือกตรงนี้ดูสิบอกอะไรถ้าอยากหางานใหม่ก็ทำได้แค่เธอรู้สึกว่างานนี้ไม่น่าพอใจแล้วเธอกำลังคิดอยู่ว่าเอาไงดีฉันจะหาไปไปที่ใหม่เพื่อจะเติบโตขึ้นดีไหมหรือว่าจะอยู่ที่เก่าไพ่บอกมาว่าทางเลือกทางไหนก็ได้คิดติดต่อให้ดีก่อนละกันก่อนจะไปก่อนจะไปก่อนจะบินไปเนี่ยไอ้ชัวร์ก่อนนะว่าที่ใหม่อะได้แล้วไม่ใช่ลาออกวันนี้เราค่อยไปไล่ตะเวนหางานอย่าเพิ่งจ้าหางานใหม่ให้ได้ก่อนหาให้ได้ดีเท่าเดิมหรือดีมากกว่าเดิมถึงค่อยไปเด้อสำหรับใครที่เลือกเจ้ากระต่ายนะโอ้อย่าเพิ่งเลยจ้าไม่ให้ไม่อยากให้เปลี่ยนเลยนะไพ่บอกมาว่าเธอจะประสบผลสำเร็จประสบความสำเร็จในอาชีพการงานที่ทำอยู่ณตอนนี้แม้ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นแต่ว่าปลายทางสวยงามมากเธอจะอาจจะได้ขึ้นเงินเดือนเงินเดือนสูงไปเรื่อยๆถ้าถ้าไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะงานนี้เป็นงานที่จะทำให้เธอเนี่ยมีเงินมีทองมั่นคงขึ้นอ่ะใครเลือกเด็กน้อยคนนี้โอ้ไพ่ไม่ค่อยดีแปลว่าถ้ากำลังคิดหางานใหม่ไปเถอะไปเถอะจ้ะเพราะว่าอยู่ตรงนี้รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเหลือเกินรู้สึกมีสายตาจับจ้องมากมายจากคนอื่นแต่เป็นสายตาที่ไม่ค่อยประสงค์ดีด้วยอาจจะเป็นประสงค์ร้ายทำให้รู้สึกอึดอัดอยู่ในที่นี้แล้วไม่สบายใจต่อให้เป็นงานที่ดีก็ไม่สบายใจดังนั้นถ้าเธออยากจะแก้ไขก็ต้องแก้ไขเรื่องสายตาที่จับจ้องจับต้องมองเราอยู่เนี่ยทำให้เกิดปัญหาหรือเรื่องจุกจิกยุ่งจิ๋มเรื่องน้อยๆทำให้เป็นอุปสรรคในการโฟกัสการทำงานถ้าเธอแก้ตรงนี้ไม่ได้หางานใหม่ก็ได้นะหางานใหม่หาทางหาทางไปใหม่มันอาจจะทำให้เธอสบายใจขึ้นอาจจะแก้ปัญหาจุกจิกกวนใจอาจจะได้ไปเจอที่ทำงานใหม่ที่ทำงานแล้วสบายใจมากขึ้นโอเคสำหรับเรื่องงานวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าขั้นต่อไปเราจะมาเสี่ยงทายเรื่องอะไรกันขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วมาเจอกันใหม่กับ MaemodTarot สวัสดีค่ะ